สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายคาดหัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Fenix มารีวิวให้ดูเป็น Fenix HM65R-T นะครับมีคำว่า T ต่อท้ายนะครับถ้าใครพอจำได้ผมเพิ่งลงไปไม่นานนี้เองรีวิวนะครับเป็นรุ่น HM65R ที่เป็น รุ่นพิเศษที่เป็นแพ็กเกจเซตแถมไฟฉาย Fenix E01 เวอร์ชัน2นะครับอยู่ในเซตกล่องเดียวกันแพ็กเกจเดียวกันนะครับเป็นรุ่น 65R นะครับแต่ประเด็นมันคือตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยมันต้องมีความต่างแน่นอนนะครับต่าง หลายๆสูตรด้วยกันหลักๆเลยนะครับให้ดูสังเกตจากแพ็กเกจก็แล้วกันนะครับ 65R ที่เป็นแถมไฟฉาย Fenix อ่ะหรือว่ารุ่น 65R ที่ไม่ได้แถมนะครับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นไฟฉายคาดหัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะสว่าง 1,400 ลูเมนแบบนี้นะครับหมายถึงว่าความสว่างรวมระหว่างหลอด 2 หลอดเปิดพร้อมกันนะครับก็ได้ 1,400 แต่รุ่นใหม่เป็น 1,500 ลูเมนนะครับก็คือมีความต่างอย่างมีนัยยะนั่นเองนะครับส่วน ความพุ่งไกลก็พุ่งกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างหลักๆเลยก็คือ1ที่ผมบอกก่อนได้เลยว่า ไม่เกี่ยวของแถมก็คือสายคาดหัวเขาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทั้งสีสันเปลี่ยนทั้งลวดลายเปลี่ยนทั้งฟังก์ชันที่ ดีไซน์มาสำหรับนักวิ่งเทรลโดยตรงเลยนะครับเพราะว่า T ที่ต่อท้ายเนี่ย 65R T เนี่ย T คือ Trail Running นั่นเองนะครับสำหรับนักวิ่งเทรลโดยตรงนะครับตัวนี้ถามว่าใช้วิ่งได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า พูดว่าทำมาโดยตรงเฉพาะกว่านะก็จะมาจบที่ตัว HM65RT ตัวใหม่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันดียังไงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวที่ High Performance ของนักวิ่งเทรลอย่างแท้จริงนะครับ ความสว่างรวมสูงสุดบอกก่อนว่า2หลอดนะครับ 1,500 ลูเมนนี่คือจาก2หลอด 1,500 ลูเมนนะครับก็จะมีทั้งหลอด floodlight ที่เป็นหลอดกระจายกว้างนะครับแล้วก็หลอดที่เป็นสปอตไลท์แสงพุ่งไกลนะครับพูดง่ายๆว่าทั้ง2หลอดเนี่ยใช้งานในหน้าที่ต่างกันนะครับหลอดเล็กเนี่ย เขาเรียกหลอด floodlight flood ก็คือกระจายนะครับมันจะกระจายได้กว้างเล็กๆแต่โคมตื้นเนี่ยแสงจะกว้างบานนะครับเหมาะสำหรับส่องระยะใกล้ๆข้างหน้าผู้ใช้งานนะครับใช้เปิดส่องในกรณีที่ว่า1คุณใช้นอกจากวิ่งเทรลแล้วเนี่ยใช้ทำงานระยะใกล้ๆอย่างเช่นทำงานบนโต๊ะนี่ครับหรือว่าแคมปิ้งอะไรเงี้ยใช้แค่หลอดเล็กหลอดเดียวสบายมากกว้างมากแล้วก็ เห็นอุปกรณ์ทุกอย่างได้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการแสงที่พุ่งไกลออกไปเช่นถ้าเป็นนักวิ่งวิ่งกำลังวิ่งลงเขาที่เป็นทางชันลึกๆมากๆเนี่ยเราต้องการความแสงที่มันกระจายไปข้างหน้านะครับหรือว่าเราอยากจะให้มันสาดไปเห็นบุคคลข้างหน้าหรือว่าความปลอดภัยข้างหน้าเนี่ยให้เปิดแสงสปอตไลท์ที่เป็นแสงพุ่งไกลนะครับโคมที่ใหญ่และลึกจะทำให้แสงที่พุ่งไปได้ไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้ความสว่างต่างกันและก็สีสันต่างกันด้วยอย่างเช่น ตัวหลอดที่เป็นแสงพุ่งไกลสปอตไลท์ตัวนี้จะให้แสงออกขาว พุ่งไกลนะครับแสงขาว แต่ floodlight ที่เป็นแสงกว้างเป็นแสงออกอมเหลืองที่ชื่อว่าหลอด neutral white นะครับแสงเหลืองนะครับ ตัวนี้แสงเหลืองพูดง่ายหลอดเล็กแสงเหลือง หลอดใหญ่แสงขาวนะครับ ประโยชน์การใช้งานก็ต่างกัน แต่ว่าพอเรามาเปิดรวมกันเนี่ยมาให้ performance ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับ แบตที่ใช้ก็จะเหมือนกับรุ่น 65R ก่อนหน้าก็คือถ่านชาร์จเบอร์ 18650 รุ่นความจุสูง 3,500 มิลลิแอมป์เป็นแบตรุ่นที่พัฒนามาเป็นพิเศษสำหรับใช้งานเนี่ยทนสมบุกสมบันใช้งานในที่ร้อนและที่อุณหภูมิเย็นจัดได้นะครับ แบตลิเธียมตัวนี้มีข้อดีตรงนี้นะครับ สามารถใช้ในที่อุณหภูมิสูงและอุณหภูมิต่ำได้ตามสเปคของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าหลอดมี 2 หลอดนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็น 2 คอลัมน์จากหลักใหญ่ๆ คือสปอตไลท์ก็คือแสงที่พุ่งได้ไกลนั่นแหละสปอตไลท์ก็จะมี 3 ระดับแสงก็คือ low ต่ำ medium กลาง high สูงนะครับ ต่ำของโหมดสปอตไลท์เนี่ยแสงพุ่งไกลเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 130 ลูเมน คอนเซปต์ของไฟฉาย HM65RT ก็คือคุณสามารถใช้วิ่ง trail ได้ 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องปิดไฟฉายในโหมด low 130 ลูเมนนี้ จะมี runtime 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือจะตอบโจทย์นักวิ่ง trail โดยตรง 100% นะครับ โดยการใช้ที่โหมด low 130 ลูเมนถามบางคนบอกว่า อุ้ยมันเบาไป แต่อย่าลืมว่ายิ่งเปิดความสว่างสูงมาก มันยิ่งกินแบตมาก เขาทำดีไซน์มาหมายความว่าโหมด low เนี่ยเขาจะยืนพื้นได้ประมาณ 24 ชั่วโมง ซึ่งมันเพียงพอสำหรับคุณใช้งานในวิ่ง running owning run ทั้งคืนได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความสว่างที่เพิ่มมากขึ้น คุณปรับมาที่ medium 400 ลูเมน คุณจะเปิดได้ต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงโดยประมาณ ถ้าเป็นโหมด High 1,300 ลูเมนได้ 4 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็คือเขามีดอกจัน ดอกจันนี่ก็หมายความว่า อันนี้คือค่าที่ได้เกิดจากการทำงานแล้วก็คำนวณในห้องแลบมาเป็นตารางที่เห็น เวลาเราใช้งานจริงเราจะเจออุณหภูมิที่เย็นหรือที่ร้อนเนี่ยมันมีผลต่อ runtime ตรงนี้ทั้งหมด นี่คือตารางคร่าวๆที่เขาดีไซน์มาให้คุณสามารถออกแบบการวิ่งหรือการใช้งานได้อย่างเข้าใจมันแล้วมันจะใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับพูดง่ายๆอาจจะใช้งานได้น้อยลงแต่ทำให้เราทำเขาเรียกอะไรอะคำนวณได้ง่ายขึ้นว่าต่อไปเป็นนักวิ่งอะเราจะวิ่งเปิดโหมดนี้ได้อีกนานแค่ไหนแบตจะหมด แต่ความพิเศษของมันยังไม่จบตรงที่นี้นะครับ คือมันออกแบบมาให้ใช้สำหรับงานวิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มันมีแบตอยู่ในตัวมันเอง 18650 เราถอดเปลี่ยนได้ก็จริง ถ้าบางคนไม่มีแบตเตอรี่สำรอง ไม่อยากพกแบตเตอรี่ไปแต่มี power bank เพราะว่านักวิ่ง trail ส่วนใหญ่ก็จะมีกระเป๋าเป้สะพายหลังอยู่แล้ว สามารถบรรจุสิ่งของลงไปได้ เพราะฉะนั้นการยัด power bank ไปอีกตัวหนึ่งคงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ มันสามารถเปิดไปชาร์จไปแล้วก็เปิดใช้งานไฟฉายไปด้วยได้ที่โหมด low ของทั้ง 2 หลอด หลอดใดหลอดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าพร้อมกันทั้ง 2 หลอดนะครับ นี่คือข้อดีของไฟฉาย HM65R-T ตัวนี้ที่ใช้สำหรับงานวิ่งเทรลนะครับ โอเค นี่คือ Spotlight Mode ไปแล้ว ต่อไป Floodlight ที่เป็นแสงกว้างล่ะ แสงกว้างก็จะมี 3 โหมดเหมือนกัน low แต่จะต่ำหน่อย 5 ลูเมน ถามว่ามีไว้ทำไม 5 ลูเมน เชื่อไหมครับว่าสมมติว่าในฉุกเฉินจริงๆอ่ะเราเหลือแบตเตอรี่น้อยมากๆ เราต้องใช้งานข้ามวันข้ามคืนไม่มีที่ชาร์จสมมติ แต่ไฟเรายังเหลือเนี่ย 5 ลูเมน ในขณะที่นักวิ่งเทรลขึ้นป่าขึ้นดอยขึ้นเขาที่แบบไม่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ทั้งสิ้น ต้องการเปิดใช้งานบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดูนู่นดูนี่ในกระเป๋าเนี่ย 5 ลูเมนเพียงพอแล้ว สามารถเปิดใช้งานเวลาเราสมมติว่าแคมปิ้งต้มน้ำต้มอะไรหยิบจับโน่นจับนี่ได้สบาย 5 ลูเมนเขาจึงทำมาให้ใช้งานได้ เปิดได้ 300 ชั่วโมงเลยนะครับ Floodlight เป็นโหมดมีโหมดกลางอีกโหมดหนึ่ง70 ลูเมนได้ 36 ชั่วโมง โหมด High 400 ลูเมนได้ 12 ชั่วโมงนะครับ นี่คือ performance สูงสุดนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมยังไม่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือ เขาบอกว่ารุ่นนี้ Max 1,500 ลูเมนนะครับ เกิดจากการรวมกันเปิดพร้อมกัน 2 หลอด แต่สังเกตดูนะครับ ถ้าเราเปิดพร้อมกันโหมด High 1,300ของโหมดของหลอด Spotlight พร้อมกับโหมด High ของหลอด Floodlight ซึ่ง 400 ลูเมนเนี่ย1,300บวก 400 เป็น 1,700 ลูเมนนะครับ มันไม่น่าจะใช่ 1,500นี่ผมยังสงสัยว่าทำไมเขาเขียนว่า Max 1,500นะไม่ get นะครับ แต่ตัวนี้ HM65R รุ่นเดิมนะครับ Max 1,400ก็คือเกิดจากหลอดเทอร์โบหลอด High ของ Spotlight 1,000 ลูเมนบวกกับ 400 ในโหมด High ของหลอด Floodlight เนี่ยก็จะเป็น 1,000 บวก 400 ก็เป็น 1,400 ก็คือ Max 1,400 อันนี้ตรงตัว แต่ตัวนี้ 1,300 บวกกับ 400 มันควรจะเป็น 1,700 Max นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Max แค่ 1,500 เองผมก็งงๆนะครับ แต่ว่าอย่าไปซีเรียสนะครับ เวลาการใช้งานจริงให้เราดูโหมดคร่าวๆตัวนี้แล้วเราก็ไปประยุกต์ใช้งานเป็นหลักแล้วกันนะครับ โอเค ยืดเยื้อนะครับ แต่ว่าอยากให้เคลียร์นะครับว่า ผมจะรีวิวให้ละเอียดเลยว่า เพราะว่าในฐานะที่ผมก็ชอบวิ่งเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้วิ่งเทรล แต่ผมก็เข้าใจนักวิ่งเทรลว่ามีคนรู้จักหลายคนก็ชอบวิ่งเทรลเขาก็จะเจอปัญหาเดียวกันคือไฟฉายที่มี runtime น้อย มันจะไม่ support ในการใช้งานยาวนานของเขานั่นเองนะครับ โอเค เปิดกล่องไฟฉายมาก็จะมีคู่มือการใช้งานให้นะครับ ตัวนี้นะครับ สายชาร์จ USB เป็น Type C นะครับ ชาร์จที่ตัวไฟฉายได้เลยนะครับ เป็นหัว Type C นะครับ แล้วก็อะไหล่ยางโอลิสำรองนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายก็จะแกะจากเบ้ามันออกมาก่อนนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตจากสีสันของสายนะครับ กลายเป็นสีแดงนะครับ สีแดงสวยงาม สวยงามมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีตัว reflect สะท้อนแสงเป็น ยิงคำว่า Fenix แล้วก็ลวดลายเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็น reflector นะครับ เป็นตัวสะท้อนแสงตอนกลางคืนนะครับ เจอแสงแล้วมันจะสะท้อนนะครับ และที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ของ HM65RT นี่ก็คือ ตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นปุ่มกลมแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นตัวปรับล็อกสายแล้วก็เลื่อนสายโดยใช้เพียงมือเดียวตามคอนเซปต์เขาว่า one hand ตรงนี้นะครับที่หน้ากล่องเขาจะมีคอนเซปต์ตรงนี้นิดนึง นี่ครับตัวนี้ เขาจะเขียนว่า ตัว headband เนี่ยก็คือสายคาดหัวมันสามารถที่จะ adjust พายโดยเพียงมือเดียวนะครับ ปรับเพียงมือเดียว ในขณะวิ่งมันอาจจะหลวมไปแน่นไปเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นนักจักรยานเนี่ยผมบอกเลยที่ใส่รองเท้า cleat จักรยานอย่างเช่นผมก็ชอบปั่นจักรยาน รองเท้า cleat เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีตัวถ้าเป็นรุ่น top ๆหน่อยนะครับหรือรุ่นดีๆหน่อยเขาจะมีตัวหัวปรับ BOA ตัวนี้มาให้นะครับ นักจักรยานจะรู้กันดี ตัวนี้ประโยชน์มากๆเวลาปรับสายนะครับ จะปรับให้คลายให้หลวมแน่นปึ๊ดเดียวง่ายมากนะครับ เนี่ยดูนะฮะตัวนี้สายมันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตามเต็มๆก่อน มันจะมี สายพิเศษตัวเล็กๆเส้นเล็กๆ2เส้นนะครับ เวลาเราต้องการที่จะปรับสายนะครับ ง่ายมากนะครับ เราดึงมันออกมานะครับ ให้มันหลวมนิดดังแก๊ก สายตัวนี้มันก็จะค่อยๆคลายออกมาแบบนี้นะครับ เส้นที่เห็นเนี่ยมีความทนทานออกมาเป็นพิเศษให้ทนทานสูงนะครับ ยังไม่เคยเห็นสายแบบนี้ขาดในสำหรับรองเท้าจักรยานเลยนะครับ อันนี้เขาให้มายาวเพราะว่าเขาเผื่อไซส์ตั้งแต่เล็กไปใหญ่ แต่ของจักรยานนะมันก็คือตามไซส์ของเชือกผูกรองเท้าเลยนะครับ แต่วิธีหมุนเนี่ยถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยนะครับ ถ้าเป็นนักจักรยานนี่บอกว่าอูหมูมากนะครับ ก็คือกดลงไปนิดนึงหมุนหมุนมันจะดังกรืดกรืดเห็นไหมฮะ แล้วดูครับดูสายมันนะครับ มันจะปื๊ดอย่างรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญแน่นแน่นอนนะครับ แน่นแน่นอน เอาอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีปลดสายออกให้คลายนะครับ ดึงนะครับ ดึง เป๊กหัวปรับตรงนี้ออกนะครับ ดังแก๊ก พอมันดังแก๊กปุ๊บหลังจากนี้มันก็จะหลวมเห็นไหมครับ ผมค่อยๆดึงออก ถ้าพอแล้วต้องการล็อกหรือดึงปรับกลับเข้าคืนเนี่ย ก็แค่เมื่อกี้เราดึงออกให้เราปั๊มกลับเข้าไปคืนนะครับ ดันกลับเข้าไปคืนดังแก๊ก แล้วหลังนั้นเราค่อยหมุนตามเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ ดึงออกเป๊กปื๊ดคลายนะครับ บิดกลับดึงปื๊ดแค่นี้ครับ ง่ายมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของสายมันเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้กระชับหัวมากขึ้นเวลาวิ่งเทรลเนี่ย ถ้าสายไม่กระชับมันจะขยับแล้วก็อาจจะหลุดออกจากหัวขณะวิ่งได้ซึ่งมันมีผลต่อการแข่งขันนะครับ ตัวนี้จึงสำคัญมากสายคาดหัวนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับรุ่นเดิม 65R นะครับ นี่ครับ สายคาดจะเป็นเส้นเล็กกว่านะครับ เส้นเล็กกว่าแล้วก็ มีรูระบายเหงื่อเหมือนกัน ระบายอากาศระบายเหงื่อนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ทำให้เกิดการระบายเหงื่อที่ดีนะครับ เวลาวิ่งเหงื่อเยอะมากนะครับ นักวิ่งเทรลที่เป็นระดับ top 10 ของเมืองจีนนะครับ เขาใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ในการวิ่งเทรล แล้วเขาก็มีประวัติลงไว้ในหน้าเว็บไซต์ให้เรียบร้อยเลยว่าการใช้งานตัวนี้สามารถตอบโจทย์ของเขาในการวิ่งตลอดคืนได้นะครับ ตัวนี้ HM65RT นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้สำหรับนักวิ่งเทรล บอกข้อดีก่อนอีกยี่ห้อหนึ่ง body มันไม่ใช่อลูมิเนียมอลลอยเหมือนทั่วไปแล้ว ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมอลลอย แมกนีเซียมอลลอยดียังไงคือเบากว่าอลูมิเนียมอลลอย 100% body design มาเป็นให้แข็งแรงพิเศษ แล้วก็เบาเป็นพิเศษเพื่อที่จะรองรับการใช้งานที่ไม่หนักเกินไป แต่ตัวน้ำหนักที่เกิดขึ้นณตอนนี้ มันเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มันยังไม่สามารถดีไซน์ให้เบาได้ ตัวไฟฉายมันเนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะไฟฉายไม่เฉพาะ body มันไม่รวมถ่านเนี่ยเบากว่าเมาส์ของ Microsoft เอ้ยโทษนะเบากว่าเมาส์ของApple อีกพูดง่ายๆเบามากนะครับพูดง่ายๆเบามาก โอเค มาถึงหลอดอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้หลอดแสงขาวนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด Luminous นะครับถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตัวนี้เป็น XPG2 มั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นแสงส้มนะครับ ให้เราสังเกตดูก็รู้แล้วนะครับตรงนี้อาจจะอมเหลืองๆหน่อยนี่พูดง่ายว่าแสงส้ม อันนี้แสงขาวนะครับ โคมเป็นตัวหลอดที่เป็นหลอดสปอตไลท์แสงพุ่งเนี่ยจะเป็น โคมผิวเปลือกส้มบางๆนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะมีเลนส์ช่วยกระจายแสงทำให้แสงมันกระจายกว้างได้ดี แล้วก็ดูนวลตานะครับ ข้างล่างจะมีคำว่า Fenix HM65RT ครับยิงเลเซอร์ สัญลักษณ์แบตเตอรี่ขั้วบวกอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ บวกในขั้วลบนะครับ โอเค มาถึงแป้นนะครับ แป้นปรับองศาได้นะครับ ตามนี้นะครับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ มันไม่ถึงกับเป็นระดับชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าทำให้เราปรับเวลาการใช้งานเนี่ย สามารถปรับแบบนี้ได้ ให้ดูฝั่งนี้นะครับ Open นะฝั่งนี้ ปรับก้ม สมมุติว่าเราหัวอยู่อย่างนี้นะครับ ปกติการใช้งานจะตั้งฉากแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราปรับก้มเลยลงไปงมเงยลงไปเนี่ยจนถึงปลายเท้าได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ องศาการปรับก้มถือว่าครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้ว ปุ่มกด แป้นปุ่มกดเนี่ยดีไซน์มาพิเศษนะครับ ตัวนี้สังเกตว่าพลาสติกคำว่า Fenix เนี่ย มันไม่ได้ชิดสัมผัสกับปุ่มนะครับ เพื่อป้องกัน หลาย 2 อย่างก็คือไม่ป้องกันเผลอไปโดนปุ่มติดโดยไม่ตั้งใจ ตัวพลาสติกนี้เป็นตัวกันปุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าแตะไปโดนปุ่มอาจจะติดเองใช่ไหมครับ ตัวนี้เขาจึงทำมาดีไซน์มาป้องกัน การเผลอไปโดนปุ่มกด นี่คือเป็นแบบ manual ธรรมดา แต่ถ้าเป็นแบบล็อกปุ่มกดแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาถึงการใส่ถ่านนะครับ ถ่านอยู่ด้านข้างด้านฝั่งนี้ที่มีคำว่า Open นะครับ หมุนตัวฝาสวิตช์ท้ายถ่านออกมานะครับ เราจะเจอแผ่นกันขั้วแบตเขาก็บอกให้ถอดออกมาก่อนนะครับ แผ่นตัวนี้โยนทิ้งได้เลย แบตที่แถมเป็นถ่านชาร์จเบอร์ 18650 ของ Fenix รุ่น 3,500 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ รหัส 1860 3.6 โวลต์นะครับ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นถ่านที่สามารถใช้ในที่อุณหภูมิติดลบ แล้วก็อุณหภูมิร้อนจัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือข้อดีของถ่านที่ใช้กับไฟฉายประเภทนี้นะครับ โอเค แล้วก็หมุนกลับเข้าไปนะครับ ทีนี้มันไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ฟังก์ชันแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ เวลาก่อนใช้งานเช็คแบตเตอรี่ เราสามารถกดเช็คแบตเตอรี่ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งที่เห็นเนี่ยเป็นปุ่มยางที่เห็นเนี่ย ที่ปุ่มกดจริง ๆ มันจะมีสัญลักษณ์ หลอดให้เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมพยายามปรับโฟกัสโอเค มันจะต่างกันนะครับ ให้สังเกตขีดของวงกลมนะครับ วงกลมทั้ง2วงเนี่ยไอ้วงกลมนี้จะมีขีดตรงอย่างเดียว ก็หมายความว่าแสงที่ได้จะพุ่งตรงพุ่งไกล ส่วนฝั่งนี้ แสงจะเป็นลักษณะเหมือนพระอาทิตย์นะครับ ก็คือกระจายกว้างนั่นเองนะครับ พูดง่ายว่าอยากใช้กว้างให้เลือกปุ่มนี้ ถ้าอยากใช้พุ่งให้เลือกปุ่มนี้ ถ้าอยากใช้พร้อมกันก็เปิดพร้อมกันจบนะครับ โอเค แต่ละปุ่มแต่ละหลอดมี 3 ระดับแสง low mid high ทั้งหมดทั้งสองฝั่งนะครับ เลือกเปิดได้เลย อันแรกผมจะเลือกเปิดที่หลอดที่เป็นแสงฝัดหรือแสงกระจายกว้างก่อนนะครับ ก็คือกดแช่ 0.5 วินาทีนะครับ แช่ 0.5 วินาทีเปิด นะครับ กดแช่อีกทีหนึ่งปิดนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ถ้าต้องการเปิดหลอดพุ่งกดแช่ เปิด กดแช่อีกทีหนึ่งปิดนะครับ กดเช็คแบตเตอรี่คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับ กดเช็คแบตเตอรี่แค่เรากดระยะสั้นแบบ short press นะครับ ก็คือกดแตะ1ครั้ง ถ้าติด4ดวงแบบนี้ก็คือไฟอยู่ระหว่าง 80-100% นะครับ ถ้ากดแตะฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ก็เช็คแบตได้กดแตะแล้วปล่อย 4 ดวงแบบนี้ 80-100% นะครับ แต่ถ้า กดแตะปุ๊บเหลือ 3 ดวงก็แสดงว่ามีระดับแบตเตอรี่อยู่ระหว่าง 60-80 นะครับ พูดง่ายๆว่าแต่ละดวงมี 4 ดวงเนี่ยประมาณ 20% นะครับ แต่เมื่อไรถ้าเรากดเช็คปั๊บไฟดวงแรกกระพริบดวงเดียวกระพริบแปลว่าแบตต่ำกว่า 10% แล้วควรเอาไปชาร์จทันทีนั่นเองครับ นี่คือวิธีเช็คแบตคร่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิด และไล่โหมดให้ดูนะครับ เริ่มจากตัวหลอดกระจายกว้างฝัดก่อนนะครับ กดแช่ 0.5 วินาที พอมันติดเราปล่อยนิ้วใช่ไหมครับ นี่คือแสงระดับ low ทั้ง 2 หลอดทุกครั้งที่เปิดขึ้นมา จะเริ่มต้นสว่างที่โหมด low หรือโหมดต่ำสุดเสมอ ไม่มี memory จำโหมดนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ หลังจากที่มันติดขึ้นมาแล้ว เราก็กดแตะอีกทีหนึ่งจะเป็นการเปลี่ยนระดับแสงจาก low เป็น medium จะแตะอีกทีหนึ่งจาก medium เป็น high กดแตะอีกทีหนึ่งก็จะย้อนกลับไปที่ low นะครับ โอเค กดแช่ปิดนะครับ มาฝั่งนี้บ้างนะครับ หลอดพุ่ง กดแช่ทีหนึ่ง low นะครับ กดแช่ เอ้ย โทษนะครับ กดแช่ทีหนึ่ง low กดแตะอีกทีหนึ่ง medium กดแตะอีกทีหนึ่ง high นะครับ กดแตะอีกทีหนึ่งย้อนกลับนะครับ กดแช่ปิด โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ ทั้ง 2 ปุ่มวิธีเดียวกันนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกเปิดอะไร หรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากจะเปิด หลอด ขวามือก่อนนะครับ หลอดกระจายก่อน เอ้ย หลอดพุ่งก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็น low ของทั้งคู่นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ แสงที่ได้นะครับ มันก็จะเกิดการรวมกันระหว่างแสงที่พุ่งกับแสงที่กว้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดไปทั้ง2หลอดนะครับ เริ่มใหม่นะครับ ผมอยากให้เห็นหลอด ตัวแสงกว้างก่อนนะครับ ที่เป็น character แสงของมันนะครับ กดแช่เปิดที่ low ก่อนนะครับ อันนี้คือ low นะครับ กดแตะ medium กดแตะอีกทีหนึ่ง high สังเกตไหมครับว่านี่ low แค่ low อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟ แค่ low อย่างเดียวอย่างที่ผมบอกว่ามันก็สว่างแล้วนะครับ แค่นี้ก็ low นี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะครับ นี่เปิดได้ตั้งนานนะครับ กดแตะอีกทีหนึ่ง medium นะครับ อันนี้ medium อันนี้ high นะครับ ถ้าผมยกขึ้นอยู่ที่หัวเรา นี่คือ high ของหลอดเล็กหลอดเดียวนะครับ ชัดแจ๋วนะครับตัวนี้ แค่นี้ครับ คุณสามารถเปิดแช่ยาวๆ ใช้งานได้สบายนะครับ กดแช่อีกทีหนึ่งปิดนะครับ นี่คือหลอดเล็กหลอดเดียวให้แสงเหลืองส้มที่เรียกว่า neutral white นะครับ เห็นไหมตัวนี้ high นะครับ ใช้งานได้สบายนะครับ โอเค ต่อไปเป็นหลอดแสงพุ่งนะครับ กดแช่ทีนึง เปิดสังเกตนะครับ spot ตรงกลางจะชัดตาม character ของหลอดแสงพุ่งนะครับ หลอดตรงหลอด spot ตรงกลางจะชัดนะครับ แสงพุ่งอันนี้คือ low ครับ แค่ low ตัวนี้เปิดได้ 24 ชั่วโมง ถามว่าเพียงพอไหม ผมว่าสบายมากนะครับ วิ่งทั้งคืนโดยใช้แสงแค่นี้นะครับ ต่อไป medium อันนี้ medium คือสว่างเพิ่มมาอีก step หนึ่งนะครับ แต่อีกทีหนึ่ง high สว่างขึ้นมาอีกเยอะมากเลยนะครับทีนี้ อันนี้มองเห็นได้ไกลแล้วก็ชัดมากๆนะครับ ตัวนี้สังเกตนะครับว่าตัวนี้ก็จะแสงขาวกว่าแสงหลอดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมี spot ที่เข้มจึงเหมาะกับการใช้งานพุ่งระยะไกลนั่นเองนะครับโอเค ต่างจากหลอดถ้าเป็น flood spot ไม่มีเลย มันจะเน้นแสงการเกลี่ยแสงที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วทำให้ไม่จ้าตาจุดใดจุดหนึ่ง ใช้เนี่ยอ่านหนังสือได้เลยนะครับ ตัวนี้อ่านหนังสือได้สบายอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ อย่างที่ผมบอกว่าโหมด low ก็ยังใช้งานได้สบายเลยนะครับโอเคนะครับ ก็ครบถ้วนสำหรับไฟฉายที่ให้ได้ทั้งแสงกว้างแสงพุ่งในตัวเดียวกัน แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานในทุกระดับแสงนะครับโอเคนะครับ ประยุกต์ใช้ได้สบายมากนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ตัวนี้ให้เราหมุนตัวแป้นนะครับ หัวไฟฉายออกมานะครับ เราก็จะเจอจุกยางสำหรับชาร์จไฟนะครับ เป็นจุกยางซิลิโคนนะครับ เราก็แค่ดึงตัวจุกยางนี้ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจุกยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับ ตัวนี้มีกันฝุ่นกันน้ำมาตรฐาน IP68 นะครับ และมีมาตรฐานการกระแทกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานแบบสมบุกสมบันได้นะครับ ต่อมาผมก็จะเอา power bank ตัวหนึ่งที่มีสายอยู่แล้วนะครับ power bank ที่มีสายอยู่แล้ว มาเสียบชาร์จเข้าไปนะครับ เวลาชาร์จนะครับนี่นะครับมันจะมีไฟกระพริบ ที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นกระพริบ มีติดค้างอยู่3ดวง ดวงที่4กำลังกระพริบก็หมายความว่ามันมีอยู่แล้วประมาณ 60% อยู่แล้ว 60-80% นะครับมันจะชาร์จไประหว่าง 80-100% ต่อนะครับเพราะฉะนั้นชาร์จไปอีกสักพักการชาร์จเต็มจากแบตอ่อนๆก็จะประมาณ3ชั่วโมงบวกลบโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายไฟนะครับและก็อย่างที่ผมบอกเกริ่นไปตอนต้น ตัวนี้เวลาเราเปิด ได้โทษนะครับเวลาเราชาร์จไฟอยู่แบบนี้เราสามารถเปิดใช้งานโหมด low ของหลอดใดหลอดหนึ่งได้นะครับต้องบอกว่าหลอดใดหลอดหนึ่งเช่นถ้าต้องการใช้หลอด ฝัดแสงกว้างก็เปิดปุ๊บกดแช่ไว้มันก็จะติดสว่าง เฉพาะโหมด low ของหลอดฝัดนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็มันก็ชาร์จไฟไปด้วยแต่มันจะเต็มช้านั่นเองนะครับสมมุติว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนไปใช้หลอดนี้แล้วก็มากดฝั่งนี้นะครับกดแช่เปิด หลอดตัวนี้ก็จะปิดเองนะครับมันก็พร้อมให้เราใช้งานโหมด low ของแต่ละหลอดได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นวิธีการชาร์จนะครับง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับไม่มีอะไร สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันล็อกปุ่มกดในแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับการล็อกปุ่มกดในแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ ทำโดยการ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้ อย่างน้อย 2-3 วินาทีนะครับจนกว่าไฟมันจะกระพริบตอบรับอย่างเช่นผมกดฝั่งนี้นะครับกดค้างไว้ นะครับ มันกระพริบตอบรับผมก็ปล่อยนิ้วเท่านั้นเองนะครับรอมันดับปุ๊บหลังจากนี้นะครับถ้าเราปกติเรากดแช่ไว้ 0.5 มันจะเปิด แต่คราวนี้มันไม่ได้เปิดมันจะกระพริบแทนนั้นหมายความว่ามันถูกล็อกปุ่มเรียบร้อยแล้วถ้าเราต้องการปลดล็อกนะครับให้เรากดทั้ง2ปุ่มค้างเอาไว้นะครับพร้อมกันค้างเอาไว้อย่างน้อย 2-3 วินาทีจนกว่าไฟมันจะตอบรับเรานะครับพอมันกระพริบตอบรับเราเราปล่อยนิ้วแล้วรอให้แสงมันดับนะครับหลังจากนี้มันก็ติดค้างปุ๊บเราก็จะใช้งานตามปกติได้เหมือนเดิมแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับ นี่คือฟังก์ชันล็อกปุ่มกดที่ เขาทำมาให้นะครับก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบถ้วนเยอะมากนะครับแล้วก็เหมาะกับสายวิ่งเทรลโดยตรงเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ Line D @Thai Light Shop นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ 064-201-2772 นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ